ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันหนึ่งร้อย ตลอดอายุสัญญาได้อัลติส หนึ่งจุดหก G ตัว New ไปขับแบบหล่อๆ ถ้าไม่อยากพลาดดูคลิปให้จบ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และคนดูทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเซลเบียร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันกับเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดหก G ตัว New นะครับ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเพียง แปดพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับ คันนี้ผมบอกเลยสภาพสวยใสไร้รอยมากนะครับ คันนี้ อันนี้สภาพแรกรับนะครับ พี่ๆให้ดูก่อนสภาพแรกรับนะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพภายนอกเนี่ยไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าเราเก็บปรับสภาพให้เนี่ยผมบอกให้สภาพใหม่กว่านี้แน่นอนนะครับ สวยกว่านี้แน่นอนนะครับ แล้วก็เราเนี่ยขายรถปรับสภาพขายนะครับ พี่ไม่ได้ขายรถตามสภาพนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งราคาเนี่ยจะอยู่ในเรทกลางๆนะครับ จากราคาตลาด ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาดูคันนี้รอบคันเลยนะครับว่า เม็ดอาร์คโครงสร้างเป็นยังไงบ้างนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้านะครับ พี่ๆผมบอกให้นะคันนี้สภาพนางฟ้ามากๆเลย ไฟหน้าเนี่ยได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มี แอล อี ดี ให้เรียบร้อยแล้ว ไฟตัดหมอกก็มีให้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยหล่อๆจริงๆนะพี่ และสีดำเนี่ยผมบอกให้ นานๆจะมีเข้ามาทีนะครับ สีดำนะครับ นานๆจะมีเข้ามาที นะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ พี่ คันนี้ผ่อน แปดพันหนึ่ง ย้ำอีกทีหนึ่งผ่อน แปดพันหนึ่ง นะครับ อ่ะ มาดูในส่วนรอยต่อรถนะครับ พี่ตรงนี้แน่นๆ แนบสนิทนะครับ ล้อแม็กนะครับ เดิมๆจากศูนย์แล้วก็ดิสเบรกหน้าหลังด้วยนะครับ ซุ้มโช้คเนี่ยให้ดูหน่อยนะครับ ซุ้มโช้ค อ่า mark ศูนย์ mark ศูนย์มีให้เห็นนะพี่ อ่ะ อาจจะหลบๆอยู่หน่อยนะครับ ตรงนี้ แต่ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีนึงนะครับ กระจกเนี่ย เดิมแท้โตโยต้านะครับพี่ กระจกเดิมแท้โตโยต้าดียังไงทำไมถึงต้องให้เป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้า เพราะว่าอันติสเนี่ยตั้งแต่ตัวปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นมาเนี่ย กระจกเนี่ยเป็นซับเสียงแล้วนะครับ ซับเสียงดียิ่งขึ้นนะครับ สองชั้น อ่า อันนี้คือข้อดีเลยนะครับ ของกระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับ และภายนอกนะครับ อันติสตัวนี้นะครับเขาตกแต่งมาเป็นเส้นโครเมียมนะครับ ค่อนข้างที่จะ luxury นะครับ พี่ๆ สวยๆ กระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ หล่อๆ มือจับเป็นสีโครเมียมนะครับ ตรงนี้เป็นเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อยแล้ว ด้านในนะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีครีม two-tone นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ อันนี้ต้องบอกทีนึงนะครับ สภาพแรกรับ แต่ไม่ค่อยมี แต่เบาะเนี่ยไม่ได้มีรอยขีดรอยขาดนะครับ พี่อาจจะมีรอยเลอะบ้างนะครับ เดี๋ยวเราสปาให้ใหม่ แน่นอนนะครับอ่ะมาดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันดีกว่า รถสีดำนะครับก็อาจจะดูโครงสร้างเนี่ยยากนิดนึงนะครับ อาจจะมืดๆนะครับนะให้ดูเม็ดอาร์คทุกจุดนะครับ ตรงนี้ สภาพสวยใสไร้รอยพี่สภาพนางฟ้าจริงๆคันนี้ผมบอกเลยนะครับ สวยๆแล้วก็ในส่วนของ แผ่นเพจนะครับ ตรงกับตัวเล่มนะครับ พี่ให้ดู ศูนย์ห้าสี่เจ็ดหก นะครับพี่ ศูนย์ห้าสี่เจ็ดหก อ่ะมาดูในตัวเล่มหน่อยนะครับ มีไหมคันนี้ หน้าเล่ม ใช่ไหมอ่ะใช่ครับพี่อ่ะเห็นไหม ศูนย์ห้าสี่เจ็ดหก นะครับพี่คันนี้ แล้วก็เป็นรถหน่วยงานนะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์อ่าใช่ด้วยรถหน่วยงานนะครับอ่ะอย่างที่ผมบอกนะให้ดูเวลาเสียภาษีนะครับ ถ้าเป็นรถบุคคลเนี่ยเขาจะเสียภาษีประมาณพันกว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นรถหน่วยงานเนี่ยหรือว่ารถบริษัทเนี่ยเขาจะเสียภาษีสองเท่านะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของหัวน็อตนะครับพี่หัวน็อตซ้ายขวา ทุกจุดนะครับ อันนี้เสา บี นะครับ พี่หัวน็อต ไม่เคยมีการไขนะครับ ไม่เคยมีการขยับเลย สวยๆนะครับ แล้วก็หัวน็อตเสา A ให้ดูนิดนึงนะครับ สวยๆไม่มีรอยนะครับ พี่ งานแงะแกะเกาไม่มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของประตูฝั่งคนข้างๆเนี่ย ออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีนะครับ พี่ถือว่าสวยเลย นะ นุ่มๆเลยนะครับ เป็นหนังนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นผ้า หล่อๆนะครับ พี่ดีไซน์นะครับ ที่เขาออกแบบมาใหม่ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลัง โหด้านหลังเนี่ยเป็นเบาะหนัง นะครับ สีครีมค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ แล้วก็ได้เพิ่มเติมมาคืออะไรนะครับ ได้เพิ่มเติมมาคือแอร์หลังนะครับ คันนี้มีแอร์หลังมาให้นะครับ แต่ เออแอร์หลังเนี่ยเขาแลกมากับช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ถ้าหก หนึ่งจุดหก จี ตัวเก่าเนี่ย ที่เขาให้มาเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี สองช่องนะครับ แต่นี้เขาเปลี่ยนมาเป็นแอร์หลังให้นะครับ อ่ะเรามาดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันนะครับ เม็ดอาร์คเนี่ยเรียงกันสวยๆทุกจุดนะครับ พยายามดูในส่วนของโครงสร้างนะครับ พี่ เริ่มต้นเวลาดูรถมือสองนะครับ พยายามดูโครงสร้างก่อนนะครับ ค่อยไปดูภายนอก ภายนอกเนี่ยมันเก็บได้อยู่แล้วพี่ไม่ต้องห่วงนะครับ รอยคลิป robot มีเห็นแบบชัดๆนะครับ โครงสร้างเวลาซื้อรถมือสองนะ พี่ย้ำเลยทุกคลิป ดูโครงสร้างก่อนนะพี่ ผมบอกให้ภายนอกนะตำหนิเบาะเลอะผมสปาให้นะครับ ไม่ต้องห่วง นะครับอ่ะให้ดูโครงสร้างเป็นหลัก เวลาดูรถมือสองนะครับ แล้วคันนี้นะครับ ไฟท้ายได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี ไลท์ไกด์นะครับ สวยๆแล้วหล่อแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัดเส้นโครเมียมยาวๆ ด้านหลังเลยผมบอกให้ว่าหล่อจริงๆนะครับพี่ สวยจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกุญแจบ้างดีกว่า นะครับอ่ะกุญแจเนี่ยจะได้เป็นแบบนี้นะครับ สวยๆหล่อๆเลยนะครับกุญแจเนี่ยเปลี่ยนรูปทรงด้วยนะครับเหมือนแคมรี่เลย คันนี้ แล้วก็สามารถเปิดฝาโปร่งท้ายได้ แต่จริงๆตัวเก่าก็เปิดได้แหละพี่เหมือนกันนะครับเปิดได้เหมือนกันนะครับตัวใหม่ตัวเก่า อ่ะแต่คันนี้บอกให้ค่อนข้างที่จะใหม่มากๆนะครับ มาดูในส่วนของ แม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่หน่อยนะครับทุกอย่างอยู่ให้ครบ ตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับ ยางอะไหล่เป็นอ่าเป็นล้อแม็กนะพี่ ยางอะไหล่เป็นล้อแม็กนะครับ สวยๆอ่ะแล้วก็มาดูในส่วนของรอยซีล ก็มีให้เห็นนะครับแบบจะชัดรอยซีลนะครับหรือ หลายคนเรียกว่าทางมะพร้าวนะครับส่วนตัวผมก็เรียกว่าทางมะพร้าวนะครับพี่ มันจะมียาวๆเนี่ย รอบๆนี้หมดเลยนะครับ แต่เนี้ยเขาเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมพี่เนี่ยเขาเก็บงานมีหมุดอะไรเก็บให้เรียบร้อยนะครับเพื่อเวลา เปิดดูเอายางอะไรเนี่ยง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับอ่ะด้านหลังเนี่ยผมบอกให้กว้างจริงนะพี่ กว้างแล้วก็ลึกมากนะครับ สวยๆนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายเนี่ยต้องเป็นของไทยโคยโตะเท่านั้นนะครับย้ำอีกทีต้องเป็นของไทยโคยโตะเท่านั้นนะครับ แล้วก็น็อตเนี่ยต้องไม่เคยไขนะครับพี่ในส่วนของไฟท้ายด้านบนตรงนี้นะครับ ต้องไม่เคยไขนะครับแล้วก็ซีลยางซีลทุกอย่างนะครับต้องอยู่ให้ครบนะครับซึ่งคันนี้อยู่ครบนะครับพี่ ซีลทุกอย่าง มีให้เห็นนะครับเม็ดอาร์คมีให้เห็นนะครับตรงนี้รางน้ำสปอนเม็ดอาร์คทุกอย่าง ชัดเจนนะครับ มีให้เห็นหมดเลย ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านขวากันหน่อยนะครับ ด้านขวาเปิดประตูมาป๊าบอ่าให้ดูภายในด้านขวา กว้างๆหล่อๆแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งให้นิดนึงนะครับแต่บอกให้เบาะด้านหน้าเนี่ยเขาถอยมาด้านหลังน่าจะสุดแล้วนะพี่ ซึ่งหัวเข่าเนี่ย ยังเหลือๆเลยนะครับพี่วานึงนะพี่วานึงนะ เหลือๆนะครับตรงนี้หัวเข่า ถือว่าโอเคนะครับ กันสักด้านบนเนี่ย สวยงามนะครับพี่ไม่มีรอย โอเคนะครับตรงนี้เดี๋ยวก่อนเข้าไปข้างในเนี่ย เรามาดูในส่วนของโครงสร้างด้านนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เข้าไปข้างในให้นะครับที่จุดโอ้โหอันนี้เม็ดยางเนี่ยแน่นมากนะครับพี่ๆ ให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับรอบคัน ดูคลิปผมเนี่ยคลิปเดียวนะครับ คือจบเหมือนมาดูรถเองที่เพชรยนต์นะครับพี่ๆ เพราะว่าให้ดูในส่วนของโครงสร้างทุกอย่าง ชัดเจนนะครับ ไม่หลอกขายแน่นอน ตรงนี้พาดูทุกคันนะครับคันไหนไม่ดีนะผมก็บอกไม่ดีนะครับประมาณนี้ สวยๆมาดูในส่วนของด้านหน้านะครับ เม็ดอาร์คด้านหน้า โอ้โหแน่นจริงๆนะครับ ว่าไม่เคยแกะ นะครับแน่นจริงๆนะครับเม็ดอาร์ครางน้ำทุกอย่าง ตรงนี้โอเคนะพี่ สวยๆเลยนะครับ หัวน็อตนะครับ เสา บี อยู่ครบนะครับ ไม่เคยงัดแงะแกะเกาสติกเกอร์ทุกอย่างแผ่นเพจ อยู่ครบ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะมาดูในส่วนประตูของฝั่งคนขับบ้างนะครับหล่อๆกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ แล้วก็เป็นออโต้หนึ่งบานฝั่งคนขับนะครับ กระจกมองข้างนะครับ เปิดปรับปิดแบบไฟฟ้านะครับ ตรงนี้สวยๆนะครับอ่ะมาดูภายในกันบ้างนะครับ สภาพแรกรับ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับอ่ะพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction นะครับ เปิดเสียงลดเสียงนะครับ เปลี่ยนโหมดได้ในพวงมาลัยเลยนะครับ ตรงนี้นะที่พี่ๆเห็นเป็นรอยเป็นอะไรเนี่ยขาดเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ใหม่นะครับ เหมือนใหม่แน่นอนไม่ต้องห่วงเลยตรงนี้ ในส่วนเบาะก็เช่นกันนะครับ ตรงไหนที่มีรอยเนาะรอยดำรอยย่นเนี่ยเดี๋ยวเราสปาให้ใหม่นะครับ ทุกคันนะครับ เบาะนะครับ ได้เป็นเบาะหนังสอดหล่อๆแบบนี้เลย นะครับพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในตัวรถกันหน่อยนะครับ ปุ่ม push start นะครับพี่ Engine Start อยู่ ซ้ายมือนะครับ ฝั่งนี้ อ่า คันนี้นะครับ หน้าจอแสดงผลเนาะสีขาวหล่อๆเหมือนเดิมนะครับคันนี้ไมล์แสนแปดนะครับพี่ไมล์แสนแปด ถ้าพี่ๆท่านไหน ไม่ซีเรียสเรื่องไมล์เนี่ย รับคันนี้ไปขับได้เลยนะครับหล่อๆนะครับ ก็ใช้งานทั่วไปเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ พี่ขอแค่เข้าศูนย์นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตรงแค่นั้นก็พอนะครับรถใช้งานได้อีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับ คันนี้หน้าจอแยกมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์ออโต้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ซูเปอร์ ซี วี ที นะครับพี่ สวยๆหล่อๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของมือวางอ่ะตรงเนี้ย ยับยับหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเก็บงานให้ใหม่นะครับ พี่ตรงนี้ย้ำอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้ใหม่ ไม่ต้องห่วงนะครับ ภายในเนี่ยก็มีช่องเสียบอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี ให้หนึ่งจุดนะครับ อย่างละหนึ่งจุด นะครับ ตรงนี้ ด้านในเนี่ยหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้ามีไฟให้นะครับหนึ่ง คู่นะครับ แล้วก็ตรงกลางรถหนึ่งคู่ เพดานคันนี้ไม่มีรอยเจิมนะครับ ไม่มีรอยเจิมนะครับ ไม่มีตำหนิ ตรงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ กระจก สภาพสวยใสนะครับ ในตัวรถเนี่ยถือว่าโอเคนะพี่ๆไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับคันนี้นะผ่อนแปดพันหนึ่งนะครับ ได้รถเก๋งขนาดกลางไปขับแบบหล่อๆ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่า เครื่องเนี่ยเงียบจริงๆนะพี่ผมบอกให้คันนี้คือเงียบจริงๆนะครับ ไมล์พันไมล์ไมล์แสนแปดนะพี่แต่เครื่องยนต์เงียบๆนะครับ สวยๆเลยถ้าพี่ๆท่านไหนนะ ไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะคันนี้บอกเลย เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับอ่ะให้ดูโดยรอบนะครับ โอ้สวยจริงๆนะพี่ ตัว หนึ่งจุดหก จี ตัว New นะครับอ่ะมาดูในส่วนของห้องเครื่องก่อนนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับสี่เอ่อขออภัย สี่สูบ สี่สูบเรียง สิบหก วาล์วนะครับ ใช้งานในเมืองหรือว่าออกต่างจังหวัดเนี่ยสบายๆนะครับ พี่ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับพี่เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตร แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยพี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่ไม่มีฝา เพราะว่าเดิมๆจากศูนย์เนี่ยเขาไม่มีฝาครอบมาให้อยู่แล้วนะครับผมว่าพูดย้ำทุกคลิปเลยนะครับว่าไม่มีฝาเพราะว่าบางทีนะอาจจะมีพี่ๆนะครับเพิ่งมาดูคลิปนะครับอาจจะตกใจว่าฝาหายไปไหนนะครับจริงๆ อัลติส หนึ่งจุดหก G ตัว New เนี่ยเขาไม่มีฝามาให้นะครับศูนย์เนี่ยเขาพยายามทำด้านหน้าให้เตี้ยลงนะครับเพื่อไม่ให้โต้ลม อ่าเขาจึงต้อง เอาฝาออกนะครับแล้วก็ปาดฝาโปร่งหน้าเนี่ยให้มันดูเตี้ยยิ่งขึ้นนะครับอ่ะ ให้ดูในส่วนของเนี่ยครับ mark ศูนย์เนี่ยทุกอย่างอยู่ครบเลย อยู่ให้ครบๆนะครับแล้วก็สายพานเดินนิ่งๆนะครับเครื่องยนต์ปกติ ทุกอย่างเดิมๆนะครับรอยซีลอ่ะคันนี้น่าจะเห็นอยู่เนาะมุมนี้รอยซีลเดิมๆจากศูนย์อยู่ครบนะครับ สวยๆแล้วก็ในส่วนของคานหน้านะครับพี่ สีเท่ากันนะครับทุกจุดแล้วก็หัวน็อตไม่เคยไขนะครับในส่วนของคานหน้า ไฟหน้าเดิมๆนะครับของแท้ไทยโคยโตะเท่านั้นนะครับพี่ๆโอเคเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของน็อตฝาโปร่งหน้าอ่ะเดี๋ยวฝาโปร่งหน้าผมพาดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูในส่วนของคานหน้าก่อนนะครับ คานหน้าด้านนี้หัวน็อตไม่เคยขยับไม่เคยไขนะครับสีเท่ากันทุกจุด mark ศูนย์อยู่ครบนะครับให้ดูเลย เรียงเรียงกันแบบนี้นะครับพี่ๆสวยๆนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝาโปร่งหน้านะครับผมพาดูดูยังไงนะครับถ้าไม่อยากโดนหลอกอย่างแรกดูก่อนนะครับว่าน็อตฝาโปร่งหน้าเนี่ยด้านล่างเนี่ยมันเคยไขไหมอ่ะดูสองจุดนะพี่อย่าดูแค่ตรงนี้นะ นี่ครับตรงนี้กับด้านในนะครับ ว่าเคยถูกไขไหมนะครับอันนี้ก็เป็นรถสีดำมะมันอาจจะมองยากนะครับนิดนึงนะครับแต่ถ้าพี่มาดูรถเองเนี่ยมันดูง่ายแน่นอนนะครับแต่ถ้าดูในวิดีโอผมเนี่ยมันอาจจะมืดนะครับแต่ให้ดูนะครับในส่วนของน็อตด้านล่างนะครับแล้วก็น็อตด้านบนอ่ะคันเนี้ยเดิมๆนะครับไม่เคยมีการแกะ แล้วก็ให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับ รางน้ำหรือว่ารูกลมทุกอย่างเนี่ย เป็นยังไงนะครับแล้วก็ซีล ต้องอยู่ครบนะครับพี่ในส่วนของซีล สติกเกอร์เดิมๆคันนี้มีให้แล้วก็แผ่นฉงนกันความร้อนคันนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สลักโตโยต้า ฝั่งนี้นะครับของแท้ต้องมีสลักโตโยต้านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนวิธีนะครับการดูว่ารถชนหนักมาไหมด้านหน้า เราดูจากฝาโปร่งนะครับน็อตฝาโปร่งด้านด้านล่างและทั้งสองฝั่งไม่เคยมีการแขะ นะครับพี่ๆเราก็มาดูในส่วนของรูตรงนี้นะครับ ว่ารูเนี่ยมันกลมๆเหมือนเดิมไหมนะครับ อ่ะในคลิปเนี่ยผมบอกให้ รูเนี่ยกลมมากนะครับพี่คมๆเลยนะครับ ถ้ารูมันไม่กลมเนี่ยผมบอกให้แสดงว่ารถเคยชนมานะครับต่อให้ทำมาอย่างนี้ยังไงมันก็ไม่กลมเหมือนเดิมนะพี่ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับเนี่ยให้พี่ๆดูเลยนะครับ ถ้ารถมันชนหนักมาเนี่ย รูพวกนี้มันไม่กลมเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นทริคนะครับพี่ดูง่ายๆไม่ยากนะครับ basic basic เลยนะครับ เวลาซื้อรถมือสองนะครับใครๆก็ดูได้นะครับ อ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝาโปร่งนิดนึงนะครับ อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้านิดนึงนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าเขาพยายามปาดฝาโปร่งหน้านะครับ ให้เตี้ยลงนะเพื่อรับลมนะครับ เวลาขับรถนะครับ มันก็จะดียิ่งขึ้นนะครับรถไม่โต้ลม อ่า ประมาณนี้นะครับ เขาจึงต้องปาดฝาเครื่องออกนะครับ เอาฝาเครื่องออกแล้วฝาโปร่งหน้าเนี่ยพยายามทำให้มันเตี้ยลงนะครับ ประมาณนี้เลย และสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจ อัลติส หนึ่งจุดหก จี ตัว New คันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ห้า สาม สี่ นะครับพี่ๆ แล้วผมขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เป็นพนักงานประจำราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจนะครับ ได้รับดอกเบี้ยพิเศษนะครับพี่ๆ หรือว่าอาชีพอื่นๆนะครับ ไม่ต้องน้อยใจนะครับขอแค่มีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงนะครับ ก็ได้รับดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกันนะครับ แล้วออกรถกับเรานะครับที่เพชรยนต์รับประกันตัวถังโครงสร้างเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับ เป็นรถที่ผมเลือกมานะครับ ให้พี่ๆดูอีกคันหนึ่งเพราะว่าสีดำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้ามาน้อยนะครับ และผ่อน แปดพันหนึ่ง ได้อัลติส หนึ่งจุดหก จี ตัว New ไปขับแบบหล่อๆนะครับ ราคาเนี่ยเพิ่มมาจากตัวเก่าแค่ ห้าหมื่น นะพี่ ตัวเก่าเนี่ยราคา rate ราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์เนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดแปดหมื่น นะครับ แต่คันนี้เลขไมล์แสนแปดนะครับ แต่ได้อัลติส หนึ่งจุดหก จี ตัว New ไปขับ และอย่างที่ผมบอกนะครับว่าไมล์แสนแปดก็จริงนะครับ แต่เครื่องยนต์นิ่งๆ เงียบๆ เดิมๆนะครับ ขับใช้งานได้อีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับพี่ซื้อไปคุ้มแน่นอนนะครับผ่อน แปดพันหนึ่ง ตลอดอายุสัญญา แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านไหน อยากดูรถนะครับ ก่อนใครเลย อยากรู้ว่ารถคันไหนเข้ามา แบบอยากรู้ก่อนใครเลยนะครับ ให้พี่ๆ add ไลน์ของผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วพี่ๆทักมานะครับ แล้วบอกรุ่นนะครับ ที่เจาะจงได้เลยนะครับ เดี๋ยวเวลาเข้ามานะครับ พี่ๆรู้ก่อนใครแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันต้องรู้ก่อนอยู่แล้วนะครับ พี่ๆ กว่าผมจะลงคลิปเนี่ยรถเข้ามา สองสาม วันนะครับ กว่าจะได้ถ่ายคลิปลงประมาณนี้นะครับ วันนี้นะผมเซลเบียร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีตรงจุดไหนผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ